สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชาปรัชญาการเมือง แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ สิบสี่ ปรัชญาการเมืองตะวันออก หนึ่ง นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องที่ สิบสี่จุดสองจุดสอง ซึ่งเป็นปรัชญาการเมืองอินเดียในยุคกลางนะครับ ก็แนวคิดนะครับทางการเมืองเนี่ยของอินเดียในยุคกลางนะครับ ก็จะเกิดจากการเข้ามาของอารยธรรมมุสลิมนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่นะครับ เป็นอำนาจอธิปไตยสูงสุดเนี่ยเป็นของพระเจ้านะครับ โดยมีคัมภีร์สูงสุดเนี่ยคือเราเรียกว่าอัลกุรอานนะครับ ปรัชญาการเมืองเดิมของอินเดียเนี่ยไม่ได้เชื่อตามหลักคัมภีร์เดียวนะครับ ผลก็คือเกิดการปะทะกับปรัชญาอินเดียเดิมนะครับ แนวความคิดของปรัชญาการเมืองอิสลามเนี่ยที่ทรงอิทธิพลต่ออินเดียเนี่ยในยุคกลางนะครับ ก็จะเกิดเป็นแนวคิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีนักคิดนะครับชื่อ ฟัตตาฮะยาฮันดารีนะครับ โดยคอวายานะครับไซอุดีนบารนีนะครับ ซึ่งจะกล่าวถึงการปกครองแบบสุลต่านนะครับ โดยกล่าวว่าหน้าที่ของสุลต่านเนี่ยก็คือเป็นการบริการการออกนโยบายนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะครับ กษัตริย์เนี่ยจะต้องสละตนเองเพื่อความสุขของผู้คนนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายแห่งพระผู้เป็นเจ้านะครับ รัฐที่ดีเนี่ยจะเป็นรัฐที่อำนวยสวัสดิการในด้านของการศาสนาและก็ภารกิจรัฐนะครับ กษัตริย์เนี่ยจะต้องได้รับการชี้แนะโดยนักปราชญ์ กษัตริย์เนี่ยต้องคำนึงถึงความสงบสุขภายใน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับปรัชญาอินเดียยุคโบราณ ซึ่งกษัตริย์เนี่ยจะต้องทำตามคำแนะนำของปุโรหิตครับ ต่อมาก็จะมีงานเขียนชื่ออินอีอักบารีนะครับ โดยอาบูฟัก ฟัสละนะครับในศตวรรษที่ สิบหก นะครับ ในราชวงศ์โมกุลเนี่ย ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของอินเดียนะครับ ก่อนที่จะตกไปเป็นของอังกฤษนะครับ มีความเชี่ยวชาญในโลกมุสลิมนะครับ แล้วก็โลกฮินดูนะครับ เขาได้เสนอแนวคิดทางการเมืองนะครับ ภายใต้มุมมองของอักบาร์มหาราชนะครับ เราเรียกว่าอักบาร์ the Great นะครับ กษัตริย์อักบาร์เนี่ยเสนอแนวคิดให้ยกเลิกการเก็บภาษีนะครับ ภาษีเรียกว่าจิสยานะครับ ของประชากรที่ไม่ใช่มุสลิม แล้วก็ห้ามฆ่าวัวนะครับ มีการแจกแจงคุณสมบัติของกษัตริย์นะครับ ก็คือกษัตริย์ที่ดีเนี่ยจะไม่คำนึงถึงส่วนตนและอำนาจมากไปกว่าความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนนะครับ กษัตริย์เนี่ยจะเหมือนพ่อที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ ภายใต้สวัสดิการพื้นฐานหลักคำสอนของพระเจ้านะครับ ซึ่งไม่ต่างจากปุโรหิตที่ให้คำปรึกษาแก่กษัตริย์ ซึ่งไม่ไปตามแนวคิดของฮินดูนะครับ กษัตริย์ที่เห็นแก่ตัวเนี่ยจะแบ่งระบบสังคมเนี่ยเป็นเป็นสี่แบบนะครับ โดยผู้นำเนี่ยจะอยู่ในลำดับที่หนึ่ง ปราชญ์อยู่ในลำดับที่สอง พ่อค้าและช่างฝีมืออยู่ในลำดับที่สาม แล้วก็แรงงานอยู่ในลำดับที่สี่นะครับ วัตถุประสงค์ของอินอิบักอารีเนี่ยก็คือเป็นเพื่อสร้างความสงบสุขให้สังคม แล้วก็ประชาชนซึ่งไม่ต่างจากคัมภีร์อื่นนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูประเด็นที่สำคัญก็คือปรัชญาการเมืองอินเดียยุคกลางเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับปรัชญากรีกซึ่งเป็นปรัชญาตะวันตกนะครับ อินเดียเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอารยันและก็อเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยในช่วง สามร้อยสามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตศักราชเนี่ยเป็นกษัตริย์หนุ่มนะครับที่สามารถยึดครองอาณาจักรเปอร์เซียได้ ในช่วง สามร้อยสามสิบสี่ ถึง สามร้อยยี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราชนะครับก็จะเริ่มยึดครองดินแดนตามลุ่มแม่น้ำสินธุนะครับไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ขยายการปกครองของอาณาจักรมาซิโดเนียนะครับไปยังกรีซอียิปต์เอเชียกลางอินเดียแล้วก็ก่อสร้างเมืองมากกว่า เจ็ดสิบ เมืองนะครับมีการขยายวัฒนธรรมปรัชญากรีกในส่วนต่างๆของโลกนะครับ สิ่งที่เหมือนกันของปรัชญากรีกและปรัชญาอินเดียเนี่ยก็คือเป็นไปไม่ได้ที่สังคมจะอยู่ได้โดยขาดความยุติธรรมนะครับ เพราะนั้นเนี่ยธรรมะเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในสังคมอินเดียนะครับควรหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงเพื่อไม่ให้เกิดสงครามนะครับให้การยอมรับปราชญ์ในฐานะที่ปราชญ์เนี่ยเป็นผู้ชี้แนะทางการเมืองนะครับมีความคล้ายกับหลักกฎหมายของพระมนูแล้วก็เพลโตนะครับก็คือบทบาทของสังคมเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติบางคนก็เกิดมาเป็นผู้นำบางคนก็เกิดมาเป็นผู้ตามนะครับ ความขัดแย้งทางปรัชญาระหว่างอินเดียกับกรีกนะครับถ้าเป็นของกรีกเนี่ยเราจะเน้นที่ผู้ครองนครที่เป็นปราชญ์นะครับแต่ในอินเดียเนี่ยซึ่งเป็นตามแนวคิดของพระมนูเนี่ยปราชญ์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาสำคัญนะครับในการบริหารราชการแผ่นดินของกษัตริย์ก็คือถ้าเป็นของกรีกเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็คือก็คือจะเป็นปราชญ์ไปเลยแต่ว่าของอินเดียเนี่ยจะยังปราชญ์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเป็นเหมือน consultant ให้กษัตริย์นะครับ เมื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชถูกงูกัดนะครับแพทย์ชาวกรีกเนี่ยไม่รักษาไม่สามารถรักษาได้แต่ว่าแพทย์ชาวอินเดียเนี่ยเก่งมากนะครับรักษาได้นะครับ ปราชญ์อินเดียเนี่ยกล่าวว่ามนุษย์รวมกษัตริย์อเล็กซานเดอร์เนี่ยเป็นเจ้าของโลกใบนี้เท่าที่ยืนอยู่นะครับ มีความพยายามในการเดินทางไปยังส่วนต่างๆของโลกพร้อมเผชิญอุปสรรคมากมายซึ่งสร้างปัญหาให้กับตนเองกับผู้อื่น แต่อีกไม่นานเนี่ยอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยก็จากไปนะครับแล้วก็ท่านเป็นเจ้าของแผ่นดินเพียงแค่ ที่กลบเกลื่อนร่างเท่านั้นเองนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดูที่ดู ลึกซึ้งนะครับ สามร้อยยี่สิบหก ปีก่อนคริสตศักราชเนี่ยอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเสียชีวิตนะครับบางส่วนของบางส่วนการมาของอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมอินเดียนะครับชวาราเนรูซึ่งเป็นนักปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ของอินเดียนะครับก็กล่าวว่าการมาของอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยทำให้อินเดียเนี่ยเปลี่ยนแปลงน้อยมาก เชื่อว่าก่อนการมาของอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยอินเดียและกรีกเนี่ยมีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่แล้วนะครับโดยอินเดียเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเปอร์เซียและกรีกนะครับภายหลังที่อเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเสียชีวิตก็ เกิดราชวงศ์โมริยะนะครับจากพระเจ้าจันทรคุปต์จึงเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่าตัวปรัชญาอินเดียโทษนะครับปรัชญาการเมืองยุคกลางเนี่ยก็คือจะเป็นการผสมผสานเนี่ยระหว่างปรัชญาอินเดียแล้วก็ปรัชญากรีกนะครับซึ่งเข้ามาโดยการล่าอาณานิคมแล้วก็ผ่านมาทางการเผยแพร่ปรัชญากรีกในโลกตะวันออกครับ ก็เป็นอันจบเรื่องที่ สิบสี่จุดสองจุดสอง โดยสมบูรณ์นะครับ ก็คือ สิบสี่จุดสองจุดสอง เนี่ยกล่าวถึงปรัชญาการเมืองอินเดียนะครับ ในช่วงที่เป็นโบราณแล้วก็ยุคกลางนะครับ ยุคกลางเนี่ยก็จะกล่าวถึงแนวคิดสี่ท่านที่สำคัญนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้านะ พระมนู แล้วก็เกาติริยะ แล้วก็ชักรานิตินะครับนะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ